สวัสดีครับทุกคนก็ขอประกาศไว้ตรงนี้เลยว่าตอนนี้ไอช่อง HIME-MARU อะตอนนี้เราจะหยุดทำแบบถาวรเราจะย้ายไปอีกช่องหนึ่งแทนอ่ะช่องนี้เลยขึ้นตาม insert แล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องไว้ใน description เพราะฉะนั้น รบกวนไปกด sub ช่องนั้นไว้ก่อนเพราะว่าคลิป Magia Record ตอนที่สี่อ่ะที่จะลงในวันจันทร์นี้เราจะไปลงไว้อีกช่องหนึ่งแทนเพราะว่า ช่องนี้มันติดโทษตรงที่ว่าอ่ะถ้าใครตามไอ้คลิปเอ่อ Magia Record ตอนที่สองอันนี้คิดว่าที่มันโดนลิขสิทธิ์ได้นี่น่าจะเป็นเพราะว่าไอ้ฉากอันนี้คิดว่าสองกรณีคือน่าจะโดนเพราะไอ้เพลงประกอบที่ใส่มาตอนอัดคลิปไม่ก็ฉากแปลงร่างยาจิโยะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นผมโดนโทษไปแล้วสองขั้นนั่นคือใบเหลืองและตอนนี้มันเป็นใบสีส้มและคือผมจะโดนลิขสิทธิ์ได้อีกแค่ครั้งเดียวซึ่งผมไม่รู้ว่าผมลงไอ้มาเกียตอนต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยครับเราจะทำการสร้างช่องสำรองไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคนที่เห็นคลิปนี้รบกวนไปกด sub อีกช่องหนึ่งไว้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ขอพูดถึงคอมเมนต์คุณหลานจูนิดหนึ่งไม่รู้ผมเรียกชื่อถูกไหมนะเอาจริงคุยกับคุณหลานจูในช่องเขาเป็นนี่สนุกมากเลยแอบเสียดายนี่ที่คอมเมนต์ของคุณหลานจูนี่ไม่ได้มาขึ้นในช่องคอมเมนต์หวังว่าไปช่องนู้นปัญหานี้คงไม่มีเนาะคุณหลานจูเนาะส่วนถ้าใครอยากติชมรายการอะไรก็สามารถเม้นไว้ได้เลยในใต้คลิปของช่องนู้นนะไม่ใช่ช่องนี้เพราะว่าวิดีโอของช่องนี้เนี่ยผมจะเอาไปลงช่องนู้นทั้งหมดเลยซึ่งนี่คือคลิปสุดท้ายของช่อง HIME-MARU นะครับเจอกันใหม่ที่ช่องแม่มดบ๊ายบายเออเดี๋ยวนะคือมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดนั่นก็คือตัวของช่องอาจจะไม่ได้เป็นแบบทำเกี่ยวกับมาโดกะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะอาจจะมีแบบอนิเมะเรื่องอื่นแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสาวน้อยเวทมนต์คนอื่นด้วยอย่างอ่ะคลิปที่ผมจะลงต่อจาก Magia Record เมื่อครบแปดตอนแล้วนะคือคลิปจำพวกรีวิวอะไรอย่างเนี้ยรีวิวอนิเมะไม่ก็ทำข้อมูลตัวละครเหมือนที่ผ่านๆมาอ่ะเดี๋ยวมันจะมีไอ้เรื่องหนึ่งที่ผมทำแน่ๆคือ Shaman King อันนั้นคือสนุกมากแล้วก็ Rick and Morty เพราะฉะนั้นรบกวนไปกด sub ช่องนู้นด้วยนะครับอ่านี่ลาของจริงและบ๊ายบาย